ก็สวัสดีครับผมก็ สวัสดีนะครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆนะฮะ <laughs> ก็ วันนี้มาอยู่กับพี่โจอีกแล้วครับผมสล็อต IS Spin นะครับผมสปินคูณ 2 หรือว่าขับรัก ขับของคนรักในการปั่นนั่นเองนะครับยังไงก็วันนี้ครับผมก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผม อย่าลืมครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก็ บอกแล้วครับก็ถอนออกไป 1,000 นะก็เก็บ ทุนสัก400ครับ400มาต่อกันในเกมนี่เลยครับ Opera Destiny นะครับผมหรือเรียกสั้นๆว่าเสน่ห์ของนางงิวนั่นเองครับ เกมนี้ครับเป็นเกมเก่าของ PG แล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่า เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับผม ที่เรียกได้ว่าเพื่อนๆมีเพื่อนๆหลายคนบอกว่าเป็นเกมบั๊กนะครับผมก็ ไม่รู้ว่าจะบั๊กจริงหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ มาโอเคได้ผู้กัน กับดินสอแล้วเปลี่ยนเป็นวายดอกนี้ครับได้คิง ได้คิงกับเอทครับไปครับไปเรื่อยครับไปเรื่อยฮะค่อยๆปั่นไปครับ ต้องบอกว่า ก็เอากำไรมาเล่นสัก400ครับ402 บาทนะฮะอย่าดูว่าจะปั้นดินให้เป็นดาวหรือเปล่าฮะ มาเงินรางวัลรวมอยู่ที่9 บาทนะ แล้วขอบอกครับว่าเกมนี้ครับมีให้ซื้อฟีเจอร์เกมด้วยนะครับแต่ถ้าตอนนี้นะฮะ ถ้าเราจะซื้อเลยก็เห็นทีว่าจะไม่คุ้มนะ บางทีซื้อ75 บาทเย็ดเข้ไม่ได้เลยก็มีครับผม มาเดี๋ยวขอแย่ๆไปก่อนนะ พอบทเวลาจะไม่มามันก็ไม่มาจริงๆนะครับผม ยังไงลืมบอกไปครับคลิปนี้นะครับผมก็บอกว่าต้องบอกอย่างนี้ทุกคลิปนะครับว่าคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้น้องๆที่อายุต่ำกว่า18 ปีหรือว่า ผู้ที่มีภาระทางการเงินเล่นหรือทำตามกันเลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนครับไม่มีภาระทางการเงินนะครับ แนะนำครับผมกดที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับแล้ว scatter ขึ้นมา4ตัวแบบนี้ครับ สวยๆครับแต่เก็บรางวัลเงินรางวัลก้อนตัวไปเงินรางวัลก้อนโตไปก่อนนะ67 บาทครับแล้วได้ scatter 4ตัวแบบนี้ครับได้หมุนฟรีอีก8หมุนด้วยนะครับผม โอเคครับผมมา free game รอบแรกครับ ยังไงต้องบอกอย่างนี้นะครับผมยังไงต้องฝากค่ายเกมที่พี่โจเล่นอยู่ด้วยนะครับเล่นที่เล่นอยู่ณตอนนี้เลยต้องบอกว่าแตกง่ายครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆพี่น้องครับยังสามารถร่วมกิจกรรมร่วม สามารถขอช่วงเวลา bonus time นะหรือว่าที่เรียกว่าโบนัสแตกนั่นเองนะผมสามารถขอได้ทุกวันเลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับผมก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook Instagram Telegram ครับรวมไปถึงในด้านส่วนของ Line Official ก็สามารถติดต่อกันได้นะครับติดต่อกันเข้ามาได้ครับ ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้ครับหรือว่าอยากดูเกมไหนสูตรไหนเทคนิคไหนครับคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยครับเดี๋ยวพี่โจจัดให้แน่นอนครับอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แต่ตอนนี้ขอไปอยู่ในเกมก่อนแล้วกันนะครับโอ้ยมาว่ะ ได้ free game 8หมุนแล้วเมื่อกี้ได้หมุนเพิ่มอีก2หมุนด้วยนะครับ เกมนี้ข้อดีมันอยากข้อดี อีกอย่างหนึ่งนะครับต้องบอกว่าในส่วนของด้านของ free game นะครับก็จะเป็น เขาเรียกว่าไงจะปล่อยเนี่ยครับจะปล่อยหมุนเพิ่มเรื่อยๆครับ แต่ถ้าบางจังหวะ มันไม่ปล่อยแม่งก็ไม่ปล่อยเลยนะครับหมุนทั้งวันก็ไม่ปล่อยครับได้ free game ก็ได้ไปงั้นก็มีครับผม ก็ลองดูครับเพื่อนๆนะลอง weight ดูนะครับว่าเนี่ยฮะได้มาอีก2หมุนนะ ก็ลอง weight ดูครับว่าซื้อกับหมุนหาฟรีเองอันไหนจะคุ้มกว่ากันครับแต่ถ้าส่วนตัวของพี่โจแล้วนะครับผม ถ้าส่วนตัวของพี่โจแล้วบอกเลยนะครับว่า ส่วนตัวหมุนหาเองส่วนมากจะคุ้มกว่า อันนี้ไงก็ ลองครับลองไปชั่งน้ำหนักดูครับว่าอันไหนคุ้มกว่ากันครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนสายซื้อก็ จัดกันได้ครับบอกเลยนะครับแต่ แล้วก็สำหรับคนทุนน้อยนะเกมนี้เพื่อนๆนะคนไหนนะครับผมที่อยากสนใจอยากปั่นเกมนี้จริงๆนะครับ ทุน100 200ก็สามารถปั้นได้เพราะเนื่องจากอะไรครับผม bet ขั้นต่ำมัน bet 1 บาทเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกมไหนที่ขั้นต่ำมัน bet 4 บาทขอแนะนำว่าเพื่อนๆนะครับทุน300 400บวกลบเลยนะครับ อันนี้ฟังไว้เป็นไอ้นี่นะครับผมเป็นคำแนะนำแล้วกันนะครับคำเตือนนะฮะ บางทีทุนน้อยครับอัด bet หนักครับอยากได้หนักอัด bet หนักโอกาสหมุนมันก็น้อยตามไปด้วยนะครับอันนี้ก็ขอฝากนะฝากไว้คิดด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงก็ปั่นดีๆครับใช้วิจารณญาณในการปั่นสักนิดนึงนะครับผมปั่นเอาเงินนะครับไม่เล่นเอาตะ เล่นเอาเงินนะครับไม่ได้เล่นเอามันนะครับอันนี้ขอย้ำนะเล่นได้ให้รีบถอนนะ มา สังเกตดีๆครับว่าแต่รอบที่พี่โจปั่นนะครับก็กำไรไม่มากไม่มายครับนิดๆหน่อยๆก็ถอนออกแล้วนะครับ บางคนโอ้โห หวังจะเอาแบบเยอะมากๆมันก็บางทีถ้ามันไม่ได้มันก็ เสียกำลังใจหมดนะครับ โอเคครับรองเท้าไม่มาแถวแรกครับเพื่อนๆ ถ้ารองเท้ามาแถวแรกบอกเลยว่าบันเทิงแน่นอนครับโหได้ตั้ง5ลายนะ ไป ดูครับยังขึ้น bet ไม่ได้นะครับ ยังขึ้น bet มากไม่ได้แล้ว scatter 4ตัวมาอย่างนี้5ตัวจ่ายเลยครับผม เอาแล้วครับผมบอกเลยว่าปั่นโคตรมันครับเกมนี้ครับเสน่ห์ของงิ้วนะครับผม เสน่ห์ของนางงิ้วครับกับ10หมุนนะ ของเดิมนะครับถ้า4ตัวจะได้ตัว2หมุนอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าได้เยอะกว่า4ตัวครับจะได้ตัวหมุนเพิ่มตัว2รอบเลยนะครับก็ ถือว่าโอเคครับ ถือว่าเกมมันก็ยังไม่ลำเอียงมากเท่าไหร่ฮะยังให้คนเล่นบ้างนะครับ ก็รอดูครับว่า free game รอบที่2นี้จะเป็นยังไงครับมา เฮ้ยโอ้ยโอ้ยพัดเต็มหน้า ต้องบอกว่า combo เต็มหน้าครับดอกเมื่อกี้ฮะ ลุ้นครับลุ้นครับลุ้นไปด้วยกันนะครับ แล้วดูครับเหลืออีก3รอบครับ ไอ้เหี้ยจ่ายแต่หมุนเพิ่มครับ กูต้องการคอมโบนะ <laughs> ได้ ต้องลงเท้าครับต้องลงเท้าโอ้โหไม่ได้รองเท้าครับขอรองเท้าแถว3สวยงามครับ โอเคครับคูณ6ได้96แล้วคูณ8ดอกนี้ยังไงครับโอ้โหไม่ได้ใช้ว่ะไม่เป็นไร เงินรางวัลระดับ super mega 121 บาทครับ โอ้โหบอกเลยเฟี้ยวๆครับเฟี้ยวๆฮะอ้าวแล้วพัดขึ้นมาแถว2อีกแล้วครับ โอ้โหแยกแม่มคิงเอทเลยนะครับโอ้เอทไม่ได้ว่ะโอ้เอทได้แถวนี้ครับเอทได้รอบนี้ ไปดิคูณไปดิ35ครับ เอาแล้วครับผมได้หมุนเพิ่มครับ ได้หมุนเพิ่มอีก2หมุนนะครับไปครับ
两倍。
อ้าวพัดแถว2กับแถว5ได้ใช้แถว2แถวเดียวนะครับ บางทีก็อยากจะได้เยอะๆอ้าวรอบนี้อะไรก็ได้ครับผมยังไงแถวแรกเราได้อยู่แล้วครับแล้ว6แถวแบบนี้ โอ้คอมโบน้อยไปหน่อยครับคูณ2
六倍。
เอาละแต่ก็ยังดีครับได้รางวัลก้อนโตมา43ในเบ็ด2บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมอันนี้เขาเรียกว่าปั่นหาฟรีเองหาฟรีเองนะครับเขาเรียกว่าฟรีนอกนะครับแต่ถ้าฟรีในเขาเรียกว่าฟรีซื้อนะครับผม อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะเพราะเพื่อนๆเห็นเพื่อนๆ ก็พูดกันแบบนั้นนะครับผมก็ ถ้าพูดผิดไงก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับบางทีมันเล่นหลายเกมจัดมันก็งงเหมือนกันนะ ไปครับหน้ากากไม่มาไม่เป็นไรครับมา เราจบแล้วครับ16การหมุนฟรีเลยนะฮะรอบนี้16หมุนนะเงินรางวัลรวมอยู่ที่221บาทครับมา เดี๋ยวเราขยับเบ็ดขึ้นกันหน่อยดีกว่านะมาขอไปเบ็ด4แล้วกัน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับรับชมเพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากปั่นนะครับผมอยากปั่นอยากปังแบบนี้ก็ฝากค่ายเกมที่พี่โจเล่นอยู่ด้วยแล้วกันนะครับผมก็กดที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับ ต้องเป็นคอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ให้เท่านั้นนะครับ ถ้ามีคนอื่นมาส่งหรือยังไงครับแนะนำอย่าไปเชื่ออย่าไปหลงเชื่อเลยนะครับโอเคครับแล้ววายขึ้นมาแบบนี้เต็มๆครับ มาเลยครับมา นี่นะครับที่เขาบอกว่าบั๊กหรือเปล่านะครับเงินรางวัลรวมเงินรางวัล super mega ฮะ435ครับ โอ้โหแตกนอกเยอะกว่าฟรีเกมอีกนะครับมา ดูนะครับทุน400บาทเท่านั้นนะครับ402บาทเท่านั้นนะ ไปเรื่อยดีมา ขอจัดแบบ เดี๋ยวขอจัดแบบวัดใจเลยครับอยากรู้ว่าบั๊กหรือเปล่าครับอยากรู้ว่าบั๊กจริงหรือเปล่าครับมา เดี๋ยวเราไปลองกันนะ มา เอาแล้ววายขึ้นสวยๆครับแบบนี้งามๆฮะ ไปเลยครับเงินรางวัลก้อนโตที่136 บาทครับไป มาอย่าขอขึ้น bet วัดใจกันสักหน่อยครับมา bet สุดท้ายครับ มาวัดใจ bet 20แล้วกันนะ ถ้าหมดก็คือปิดคลิปครับไม่มีอะไรมากนะครับน้องเพื่อนๆวิ่งน้องนะครับยังไงมา วันนี้ก็มาปั่นให้ดูครับมา3ตัวจ่ายมาครับขึ้น bet ยี่แล้วยังไงครับดื้ออีกแล้วนะครับ มา ขอ bet ยี่ไหลๆเลยแล้วกันนะครับมา ต้องขอวัดใจ bet แพงเลยครับอยากรู้ว่าบั๊กหรือเปล่านะครับเกมนี้ครับมา ไปเรื่อยครับมา เหลือ700ครับ ยังไงครับมา มาครับมาวัดใจกันครับมา กับฟรีเกมรอบนี้ฮะและขอเป็นรอบสุดท้ายด้วยนะครับก่อนที่จะจากกันไปครับมา ขอวัดกันหน่อยครับมา
2倍。
อยากรู้ครับอยากวัดใจครับ bet แพงครับอยากรู้ว่าบั๊กจริงหรือเปล่าครับต้องมาดูฮะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ดูต้องมาดูเลยครับคลิปนี้นะฮะ ดูแล้วอย่าเพิ่งแล้วก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมไปจัดเกมใหม่ของ PG กันด้วยครับเกม PG ออกเกมใหม่มาเยอะแยะมากมายครับบอกเลยครับ แตกง่ายครับไปเลยครับไปลุยไปถล่มกันได้เลยครับแล้วดูวายขึ้นมาแบบสวยๆแบบนี้ครับไม่ต้องสืบยังไงก็ได้ครับ เต็ม 6เพาแบบนี้ครับบอกเลยว่าเต็มคาราเบลฮะ
4倍。5倍。
โอเคครับผมเงินรางวัลระดับ super mega 1,008 บาทแล้วบวกมาอีก 1,900 ครับเพื่อนๆ เอาเลยครับผมเราได้หมุนเพิ่มอีก2หมุนด้วยครับ มาต้องบอกว่าขอวัดใจเลยนะครับวัดใจ bet แพงเลยนะครับ
4倍。
ต้องบอกว่าตอนแรกเหลืออยู่แค่ประมาณ4 5 500-600 เท่านั้นนะ บอกแล้วครับถ้าจะวัดใจจริงต้อง ขยับ bet ขึ้นหน่อยครับ
2倍。
ยังได้เอทอยู่ครับมาสวยๆมา 2,000 มา ต้องบอกว่าคำพูดมากมายครับมา ดูครับแต่การกระทำไปครับไปเรื่อยครับมา ยังขอย้ำนะครับเพื่อนๆนะครับถ้ารักกันชอบกันดูคลิปให้จบนะครับเพื่อนๆนะ และอย่าลืมกด คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแต่ถ้าไม่ชอบนะไม่ชอบไม่รักกันนะครับผมหรือว่าไม่ชอบยังไงก็แนะนำให้ปิดคลิปไปเลยครับไม่ต้องคอมเมนต์เข้ามาด่ากันนะครับ ยังไงเดี๋ยวขอฟรีเกมรอบนี้ขอรอบสุดท้ายแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวออกไปซื้อของด้วยพอดีเลยนะครับก็ วันนี้น่าจะพอแล้วนะครับผมโอ้โหกับฟรีเกมรอบสุดท้ายครับวัดใจ bet แพงเลยนะครับ มา ว่าส่วนตัวอย่างหนึ่งก็อยากรู้ว่าบั๊กด้วยหรือเปล่านะครับมาเงินรางวัลรวมรอบนี้ที่เท่าไหร่ครับ 1,665 บาทนะครับผม ก็เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับก็น่าจะชื่นชอบกันใช่ไหมครับผมก็ต้องบอกว่าวัดใจเบ็ดแพงครับอยากรู้ว่าเกมบั๊กหรือเปล่านะฮะ ก็เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ครับอย่าลืมครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ครับผมและที่สำคัญครับอย่าลืมครับค่ายเกมที่พี่โจเล่นอยู่ครับแตกง่ายครับและสามารถ ร่วมกิจกรรมสามารถ ขอช่วงเวลา bonus time ได้ทุกวันด้วยนะครับยังไงก็คลิปนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ IS Spin ครับ Spin คูณ2ขับของคนรักในการปั่นครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ